ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ครับ มีการให้เงินช่วยเหลือบัตรทองสูงสุด 400,000 บาทในเงื่อนไขนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตจากทางสปสช.นะครับ โดยทางคนที่มีบัตรทอง 30 บาทเนี่ยแล้วก็ได้รับความเสียหายจากการรักษา คนกลุ่มนี้ในเงื่อนไขนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นสูงสุด 400,000 บาท แต่ต้องยื่นเรื่องภายใน 2 ปีนะครับ นับจากวันที่ได้รับความเสียหายจากการรักษาครับ เรามาดูกันนะครับว่าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเนี่ยมีประมาณ 3 กรณี กรณีแรก กรณีเสียชีวิต หรือทุพพลภาพอย่างถาวร เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือตั้งแต่ 240,000 บาท แต่ไม่เกินสูงสุด 400,000 บาทกรณีที่ 2 คือสูญเสียอวัยวะหรือพิการ เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือตั้งแต่ 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 240,000 บาท กรณีที่ 3 คือบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่อง เป็นการช่วยเหลือไม่เกิน 100,000 บาท ระยะเวลาภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหายนั่นเองนะครับสำหรับหน่วยงานที่ไปยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือนะครับ ก็คือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในจังหวัดที่เกิดเหตุ หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1ถึง13 ครับ หรือหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียนตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 ศูนย์สิทธิบัตรทอง หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติชั้น 2 อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะหลัก 4 กรุงเทพมหานคร หรือคุณผู้ชมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่สายด่วนสปสช.โทร 1330 ครับย้ำว่าเฉพาะใน 3 กรณีนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในกรณีได้รับความเสียหายจากการรักษา หากใครที่ไม่ได้อยู่ใน 3 กรณีนี้จะไม่ได้รับเงินนะครับก็อย่าลืมละกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมโทรถามได้ที่เบอร์ 1330 ครับนอกจากนี้หากคุณผู้ชมอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ